อย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่าก็คงต้องดูหลายๆอย่าง
มีความเป็นไปได้สำหรับการออกหมายจับ
ก็ผมทราบนะครับว่าสังคมก็ติดตาม แต่เราก็ยังยืนยันว่าเราทำ ด้วยความรอบคอบนะครับ อะไรที่เรามั่นใจเราก็ทำถ้าไม่มั่นใจจริงๆ แล้วทำไปแล้ว ครับเกิด อาจจะโอเค สมมุติว่าเราจับใครสักคน เราจับใครสักคนได้ แต่ถ้าเรามองว่าในชั้นต่อสู้กันคดีในชั้นศาลเนี่ย น้ำหนักมันน้อยเนี่ย เราก็อาจจะต้อง ขอเวลารวบรวมต่อ
ภายในสิ้นเดือนนี้เราจะได้ข้อสรุปในคดีนี้ทั้งหมดไหมคะท่าน
เดี๋ยวดู ความคืบหน้าก่อนแล้วกันแล้วค่อยคุย
เห็นบอกว่ามีพยาน6คนที่มาเข้าเครื่องจับเท็จที่ยืนยันว่า
นะครับ
เห็นลุงคนนี้เดินป้วนเปี้ยนอยู่บน
อันนั้นก็เป็นข่าวใช่ไหม เดี๋ยวเอาที่เป็นเอกสารดีกว่านะครับ ขอบคุณนะครับ
คนก่อเหตุก็คงจะนอนไม่หลับอย่างที่ท่านเคยแถลงไว้ตอน
คือคนทำผิดนะครับ ท่านทำอะไรท่านก็รู้อยู่แก่ใจ มันก็ไอ้คงจะนอนไม่หลับอยู่แล้ว
คาดว่าความ
เดี๋ยวเราก็ทำหน้าที่ของเรา
วันนี้ความคืบหน้าแบบคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์คือ80-90%ได้แล้วใช่ไหมคะ
คือตอนนี้มันทำเกินมาแล้วล่ะทำเกินกว่าแผนการชั้นต้นไปแต่นี่พอมันมีอะไรใหม่ก็ทำนะครับ
ท่านเห็นคลิปลุงพลวันนี้แล้วหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ มีคนส่งมาให้ดู แต่ก็ยังดูไม่ร้อยนะครับ ดูเฉพาะช่วงที่มันเกิดอะไรนะ
มันจะเป็นการเข้าข่ายทำร้ายร่างกายไหมครับ
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็คงว่าไปนะครับ ตรงนั้นก็อยู่ที่ว่าผู้เสียหายจะมีไปแจ้งความไหมอะไรไหมก็เดี๋ยวว่ากัน
อย่างพฤติกรรมที่เราเห็นที่คลิปวันนี้มองสามารถมองออกไหมคะว่าเขา อะไรยังไง
ถ้าถามผมก็คงต้องให้ผู้ที่เขา จะเป็น แพทย์ก็ดี เดี๋ยวเป็น
ค่ะ
คนที่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับ เป็น มาวิเคราะห์พฤติกรรม
เห็นว่ามีเรื่องไม้ตะเคียนอะไร